ในการจัดการเนื้อหาเพื่อสร้างบทความหรือสร้างเรื่องราวต่างๆบนเว็บไซต์ ตัวหลักที่ใช้สำหรับในการจัดการก็คือ Text Editor ตัวนี้ หลักๆที่จะใช้งานในเรื่องของการจัดการเนื้อหา ก็คือเรื่องของการแทรกภาพ การแทรกคลิปวิดีโอ และการ Copy ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ มาใส่ กรณีที่เราไม่ได้พิมพ์เอง เช่นอาจจะ Copy จากเว็บไซต์ที่อื่น หรือ Copy จากไฟล์ Word ข้อความจากไฟล์ Word มาวางอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันจะมีเทคนิค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเทคนิคเหล่านั้นมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือในเรื่องของการแทรกรูปภาพ การแทรกรูปภาพสำหรับ Text Editor ตัวนี้จะมี สาม แบบที่เราสามารถทำได้ก็คืออย่างแรก คลิกปุ่ม Choose File แล้วก็เลือกไฟล์ภาพที่เราต้องการแต่เป็นคลิกได้เลยนะครับ ขึ้นมาตรงๆ ก็จะมีภาพแทรกเข้าไป อย่างที่สองก็คือเราแทรกภาพจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งเราได้ ยู อาร์ แอล มาแล้ว สมมุติเราได้มาแล้วเราก็ Copy เสร็จแล้วก็วางลงไปในช่อง Image ยู อาร์ แอล แล้วก็คลิก Insert ก็จะได้ภาพอย่างที่เราต้องการเข้าไป อีกวิธีหนึ่งก็คือการเลือกใช้ File Manager ที่เก็บภาพบนเว็บไซต์ของเราเอง ก็คือคลิกที่เบราว์เซอร์ ถ้าเราจะมีภาพต้องการจะเก็บ แล้วก็คลิกปุ่ม Choose File ตรงนี้ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปเก็บไว้ได้ พออัปโหลดเสร็จภาพก็จะกองกันอยู่ในนี้ เราก็เรียกมาใช้ พอคลิก ดับเบิลคลิกปุ๊บ เราได้แบบนี้นะครับ เราก็ Copy มา แล้วก็ปิดทิ้งได้เลย เสร็จแล้ว เราก็มาวางไว้ เอาเคอร์เซอร์มาคลิกวางไว้ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Picture เหมือนเดิม แล้วก็วางสิ่งที่เรา Copy ไว้ในช่อง Image ยู อาร์ แอล นี้ แล้วก็ Insert Image ลงไป ก็จะได้ภาพแบบนี้เหมือนกัน อันนี้คือการแทรกภาพทำได้ สาม แบบ สำหรับในการแทรกคลิปวิดีโอ เราก็เข้าไปที่ YouTube เลือกคลิปที่เราต้องการ จากนั้นก็ Copy ยู อาร์ แอล มานะครับ Copy เสร็จก็กลับมาที่ Text Editor ของเรา คลิกที่ปุ่มวิดีโอนี้ แล้วเราก็วาง ยู อาร์ แอล ที่เรา Copy ได้มาลงไป จากนั้นก็คลิก Insert Video แบบนี้ครับ ง่ายๆ มีเทคนิคอีกนิดนึงที่อยากจะเพิ่มก็คือ กรณีที่วิดีโอหรือภาพที่เราใส่นั้น เวลาแสดงหน้าเว็บมันไปชิดซ้ายหรือชิดขวา เราอยากให้อยู่ตรงกลาง เทคนิคง่ายๆก็คือคลิกตรง View Code ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็แทรกโค้ดคำว่า แบบนี้นะครับ Center หัวแล้วก็ท้ายสุด หัวสุดท้ายสุดนะครับ แบบนี้ เข้าไป แล้วก็อัปเดต เวลาแสดงผลที่หน้าเว็บก็จะแสดงในตำแหน่งที่เราต้องการได้ สำหรับในส่วนของการ Copy ข้อความเนื้อหาจากที่อื่นมาใส่ในเว็บเรา ก็จะมีเทคนิคที่จำเป็นต้องทราบอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่เราก๊อปข้อความมาจากเว็บอื่น หรือ Copy มาจากไฟล์ Word Copy มาแล้ว โดยปกติคนส่วนใหญ่จะวางลงไปแบบนี้เลย สิ่งที่เราเห็นก็โอเค ข้อความปกติ แต่สิ่งที่ระบบเห็นจะเห็นแบบนี้ จะมีโค้ดต่างๆ ติดมาด้วย ถ้าเป็นไฟล์ Word จะเยอะกว่านี้อีก อันนี้แค่จากเว็บไซต์ธรรมดา ผลของการที่มีโค้ดติดมาแบบนี้ จะทำให้เว็บไซต์ของเราที่เรากำหนดฟอนต์ที่เราต้องการไว้แล้วเนี่ย การแสดงผลไม่สามารถจะเป็นไปตามนั้นได้ เพราะว่าโค้ดที่ติดมาเหล่านี้ล็อกข้อความแบบนี้เอาไว้หมดเลยนะครับ เราจะไม่สามารถทำให้ ข้อความที่เราใส่มาแบบนี้แสดงผลตามที่เราต้องการ ดังนั้นวิธีการที่จะล้างค่าแล้วก็ไม่ให้โค้ดต่างๆที่ติดมาจากการ Copy เรามาดูเทคนิคกัน เริ่มจากสมมติว่าเรายังไม่มีการ Copy อะไรมาเลย หลังจากที่เรา Copy มาแล้วนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม Code View นี้ก่อน จากนั้นวางข้อความที่เรา Copy ลงไป เสร็จแล้ว กดปุ่ม Ctrl A Ctrl X เพื่อ Copy อีกชั้นหนึ่ง แล้วคลิก Code View อีกครั้ง แล้วค่อย Ctrl V ลงไป นะครับ เราก็จะ เห็นว่าโค้ดที่มันเคยติดมาหายไป อันนี้เป็นการล้างค่า โค้ดที่เรามองไม่เห็นนะครับ แต่ระบบเห็น มันก็จะทำให้เว็บไซต์ของเราแสดงผลตัวอักษรตามที่เรากำหนดหน้าเว็บ ถ้าเราไม่ล้างด้วยวิธีนี้ ฟอนต์ต่างๆ ก็จะไม่สามารถแสดงฟอนต์ตามที่เราต้องการได้ เทคนิคง่ายๆในการใช้งาน Text Editor ก็จะประมาณนี้ครับ